สวัสดีครับผมอยู่กับผมกับ TheWeb EvilRock ผม TheWeb นะครับผมโฮเย่ baby อ่ะสำหรับวันนี้นะครับผมจะมาอธิบายเรื่องสายไร้บ้านนะครับหรือที่ผมชอบจะตั้งชื่อซีรีส์ว่า Homeless จริงๆมันจะโซโล่หรือไม่มันก็แล้วแต่ว่าคนที่คุณพามามีเยอะแค่ไหนนะฮะแต่วันนี้ผมจะมาบอกวิธีการเล่นของผมในฉบับของคนไร้บ้านที่มีกันแค่คนเดียวนะคือแค่ตัวผมคนเดียวอย่างมาก2คนเพราะถ้ามีเยอะกว่านี้ที่ที่เราอยู่เราจะโดนตีได้ง่ายนะครับเพราะว่าถ้าเขาวิ่งตามเรามาอะไรเงี้ยวิธีเล่นของผมนี่สามารถใช้ได้ทั้งคนที่เป็นผู้เล่นใหม่หรือผู้เล่นเก่านะครับคือผมจะอธิบายตั้งแต่วิธีเริ่มต้นเลยนะครับมันง่ายมากๆซึ่งผมมั่นใจเลยว่าคนที่เล่นแรกๆที่ไม่ได้รู้อะไรเลยหมายถึงไม่ได้รู้อะไรเกี่ยวกับการเอาชีวิตรอดในโลกของ Scum เลยก็คือ มันจะไม่รู้ว่าต้องทำอะไรก่อนอะไรหลังเว้ยอะไรทำได้อะไรทำไม่ได้แต่ผมเชื่อว่าหลายๆคนคงจะมีพื้นฐานมาจากการดูคลิปเป็นหลักอยู่แล้ว เดี๋ยวเราจะมาอธิบาย up step ขึ้นมาสักนิดนึงตรงก่อนแล้วกันโอเคสายโซโล่นะครับอย่างแรกเลยก็คือเราเลือกเมืองที่คุณต้องการจะอยู่มาก่อน คุณอยากอยู่ใกล้เมืองไหนคุณชี้จุดเอาเลยส่วนผมจะอยู่ใกล้กับ airfield นะครับจะอยู่ใกล้กับ airport แน่ประมาณนี้ ผมจะไม่เลือกสร้างบ้านใกล้วงแดงนะกับวงเหลืองอ่ะอาจจะขอบวงเหลืองมันดูยังไงว่าวงแดงวงเหลืองก็คือ airfield คือวงแดงส่วนวงเหลืองจะเป็นบริเวณขอบนี้ เพราะว่าคนมันสามารถ มาจากทุกทิศได้ไงมันจะมาจากทาง B2 ตรงเฉียงนี้หรือ B1 ตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้ได้หมดเพราะงั้นแล้วยิ่งพวกมันเข้าใกล้มากเท่าไหร่มันก็จะเสี่ยงอันตรายนะที่จะเจอเราถ้าเราสร้างบ้านอยู่ในอาณาเขตนี้นะอยู่ในอาณาเขตของวงเหลืองหรือวงแดงมันแล้วแต่คนนะครับว่าจะสร้างบ้านอยู่ใกล้หรืออยู่ไกลแล้วแต่คุณเลยแต่ position ที่ต้องการจะสร้างมันสำคัญอยู่นิดนึงประมาณนี้แบบว่า มุมที่คุณสร้างมันโล่งไปไหมหรือพุ่มที่คุณอยู่มันโล่งไปหรือเปล่านี่อย่างตรงนี้ ถ้าคุณอยากรู้ว่ามุมนี้คนมองเห็นคุณไหมคุณส่องไปไกลๆฮะเนี่ยคุณจะเห็นพุ่มขาวตรงนู้นเห็นไหม จริงๆไกลประมาณนี้ก็แทบจะไม่เห็นตัวคนแล้วนะถ้าเกิดว่าเขาไม่ได้ใส่ชุดที่สีมัน ย้อนกับพื้นนะฮะอย่างสีขาวหรือสีเหลืองที่มันย้อนกับสีเขียวอะไรพวกนี้ มันก็ไม่เป็นไรแล้วล่ะ เนี่ยมองไกลๆอย่างผมใส่ชุดดำมองไกลๆมันก็แทบจะไม่เห็นตัวละก็ position นี้ถือว่าใช้ได้นะเป็นเนินอย่างนี้ส่วนหลังเป็นป่าโอเคพอเราได้ position ที่เราต้องการที่จะทำกล่องเพื่อฝังแล้วก็ไว้แอบของแล้วเนี่ยให้เราเข้าไปหาหมู่บ้านหรือเมืองที่อยู่ใกล้กับเรามากที่สุดเอา airdrop มาตกตรงนี้ไว้เนี่ย เพื่อที่จะหาพวก supply แล้วก็อุปกรณ์ในการเอาตัวรอดนะครับเช่นอาวุธหรืออะไรก็ตามแต่และที่สำคัญเลยก็คือเราต้องมี scrap นะครับพวกเศษเหล็กนั่นเองนะเพราะเศษเหล็กนี่แทบจะเป็นปัจจัยหลักในการ craft ของสิ่งต่างๆเลยพอๆกับไม้นั่นแหละถามว่าเราจะใช้ scrap ทำอะไรก่อนอื่นเลยก็คือขออธิบายก่อนนะครับว่ากล่องที่เราสามารถ craft ได้แบบ skill ไม่เยอะนะครับเป็น skill ธรรมดาเลย base medium skill craft skill engineer medium หรืออะไรแล้วแต่ กล่องอันนี้อย่าไป craft นะครับเพราะว่ามันหาของได้อย่างเยอะแล้วมันโคตรเปลือง ให้มาที่ระดับ medium นะครับระดับ medium จะเป็นกล่องไม้อย่างนี้ มันจะใช้ไม้แผ่น8อันกับเศษเหล็ก2อันเท่ากับ1กล่องนะคือ1กล่องก็เก็บได้เยอะแล้ว แล้วเข้าเมืองเก็บเศษเหล็กมาเยอะๆเพราะว่าเผื่อเราจะได้ทำหลายกล่อง อุปกรณ์ขวานและพลั่วถ้าสมมุติว่าเราไปหาแล้วในหมู่บ้านหรือในเมืองมันไม่มีเนี่ย เรา craft ขึ้นเองได้ฮะเราหาเศษหินตามพื้นอย่างเงี้ยนะ อันนี้เอาไปละ มันจะมีคำว่า search for rock นี่ search for rocks กด F search ไปนะมันจะมีพวกก้อนหินโผล่มาให้เราเก็บนี่เป็นอย่างนี้ใช่ไหม แล้วขั้นตอนเริ่มแรกเลยคือเราต้องมีมีดก่อน ซึ่งถ้าเกิดว่าไม่เราไปในเมืองแล้วไม่เจอมีดเนี่ย เราสามารถ craft แม่งขึ้นเองได้นะครับขึ้นเลื่อนนะไปบนสุด อันแรก ใช้หิน2ก้อนหินเล็ก2ก้อนเท่ากับมีดหิน1อัน แล้วทำอะไรอีกหาก้อนหินเพิ่มนะครับ ตามอุปกรณ์ที่เราต้องการจะใช้คือเราต้อง craft ทั้ง ขวานหินแล้วก็พลั่วหินนั่นเองเนี่ย อันนี้คือสันขวาน <laughs> ไอพวกเด็กเหี้ยสันขวาน แล้วการที่เราจะทำด้ามเนี่ยคือเราต้องมาตัดที่พุ่มก่อนนะครับ ตัดพุ่ม เพื่อที่จะเอาไม้เนี่ยพวก long stick หรือ small stick มา craft เป็นด้ามขวานนั่นเอง แล้วเราต้องมีเชือก เพราะงั้นแล้วเราตัดต้นไม้ต้นแรกได้เนี่ย ผมแนะนำให้ ทำเชือกก่อนนี่เอา long stick มาย่อเป็น small stick 5 อันนี่ ตอนนี้เรามี small stick ทั้งหมด 5 แท่งแล้วนะครับ พอเราได้ small stick 5 อันปุ๊บ เลื่อนลงมาถึงคำว่า no skill มันจะเป็นรูป เชือกม้วนอย่างนี้นะฮะ ใช้ไม้ stick สั้น 5 อัน แล้วก็ใช้มีดหิน ทำการ craft เชือก เชือกชิ้นส่วนหลักที่จะเอามายึดด้ามไม้เข้ากับพวกใบ craft หินที่เราเพิ่ง craft ไป อย่างแรกเลยคือเราต้อง craft ขวานก่อนนะครับ เพราะว่ามันยัง craft พลั่วไม่ได้ เพราะ เรายังไม่มีแผ่นไม้หิน2ก้อนเดี๋ยวเรา craft เป็นใบขวานก่อนปุ๊บ craft ใบขวานขึ้นมาหิน2ก้อน จากที่มันห้ามเรา craft เนี่ยมันก็จะ craft ได้แล้วนะนี่มันจะขึ้นให้ craft อย่างนี้เลย ปุ่มสีเหลือง craft โอเค พอเราได้ขวานมาปุ๊บตัดไม้ต่อเลยฮะไม่ต้องทำอะไรแล้วตัดไม้ต่อ พอเราต้องใช้ไม้ในการทำพลั่วนะพลั่วมันพังง่ายนะขุดประมาณ6 หรือ 8 น่าจะ 6 ทีมั้ง พลั่วไม้มันก็จะพังนะเพราะมันไม่ได้ทำมาจากเหล็ก แต่ก็ถือว่าเรา craft ได้เรื่อยๆอยู่แล้วเพราะอุปกรณ์ในการ craft เนี่ยหาได้จากธรรมชาติทั่วไป ตัดท่อนต่อเลย ตัดท่อนต่อเลย โอเค พอเรามีเชือกมีแผ่นไม้หนึ่งอันแล้วเนี่ย แล้วก็มี small stick ปุ๊บเราสามารถ craft พลั่วได้เลยนะครับ นี่ก็จะเป็นพลั่วนะ นี่คืออุปกรณ์2สิ่งในการ ใช้ ชีวิตในการเอาตัวรอดในแต่ละวันเลยคือ ขวานเอาไว้ตัดไม้มาทำกล่องพลั่วเอาไว้ขุดกล่องฝังดิน ประมาณนี้นี่เป็น อุปกรณ์สองอย่างนี้คือเป็นสิ่งจำเป็นนะแล้วก็วิธีการเล่นของผมก็คือจะเอากล่องเนี่ย ยัดใส่ในพุ่มพวกนี้นะเดี๋ยวผมทำกล่องขึ้นมาก่อนมันแล้วแต่คนเลยนะว่าจะเอากล่องไว้ตรงไหนแต่ผมจะเล่นวิธี2วิธีก็คือ สร้างปุ๊บ ยัดลงพุ่มขาวไปเลย ถามว่ามันจะมีคนเห็นไหม อย่างที่ผมบอกในตอนแรกนะครับ เรื่องวงแดงกับวงเหลือง ถ้าคนมันไม่ได้วิ่งผ่านเนี่ย ไม่มีใครเห็น แต่ถ้าเกิดว่ามีคนวิ่งผ่าน ซึ่งมันมีทุกที่ มันอยู่ที่ timing ว่ามันจะเจอเราตอนที่เรากำลังพะเง้อคอขุดดินหรือ เราจะเจอมันวิ่งอยู่กลางที่โล่งๆ มันเกิดขึ้นได้ไงเนี่ยถ้าเรานอนอยู่อย่างเงี้ยมันวิ่งผ่านมันไม่มีใครสังเกตเพราะว่าเราอยู่หลังพุ่มหญ้า skill camouflage เนี่ยมันจะพรางตัวอยู่แล้วยิ่งเราใส่ชุดอย่างนี้ แต่ถ้าถามว่าวิ่งผ่านเนี่ยถ้าไม่สังเกตก็ไม่เห็นนะฮะ ถ้าวิ่งผ่านเนี่ยไม่สังเกตก็ไม่เห็นนะครับเพราะว่ามันดำๆไงนอกจากว่ามึงจะสายตาดีจริงๆมึงกินแครอทเยอะไอ้นั่นน่ะเห็นแน่นอน แล้วก็จะมีอีกวิธีหนึ่งในการแอบกล่องก็คือลากใส่พวกรากต้นไม้อย่างนี้นะ มันแล้วแต่ต้นไม้นะครับ แต่บางต้นที่มันมีรากงอกมายาวๆเนี่ยไอ้พวกนั้นน่ะถ้ารากกล่องใส่จะเนียนกว่านะฮะแต่นี่แค่สาธิตเฉยๆแต่ทุกคนลองหาดูได้ลองเอาตัวไปมุดไปนอนๆดู ถ้าตัวคุณทะลุเนี่ยรากต้นไม้อย่างนี้คือลองเอากล่องวางทาบดูเผื่อได้นะฮะ นี่วิธีซ่อนกล่องทั้งสองแบบ ลากไว้ในพุ่มไม้กับลากไว้ในหลังต้นไม้ ซึ่งรากต้นไม้เนี่ยต้องมีอะไรบังเยอะๆด้วยนะอย่างเงี้ย ได้ แต่ต้นไม้อะไม่ได้ไม่ผ่าน แต่พอเวลาเรา search เนี่ยหลังต้นไม้ตรงนี้ก็บังเราได้ แล้วก็ ไม่หันกล่องไปในทางที่โล่งๆนะครับนี่สมมุติตรงรากนี้ สมมุตินะว่ารากตรงเนี้ยมันบังกล่องมิดแต่เผอิญว่า ไอทางที่กล่องอยู่เนี่ยมันโล่งนี้ไม่เอานะครับเพราะว่าถ้าเราทำอย่างนี้และไอ้ที่มีคนทะเลอะทะล่าวิ่งมาเห็นมึงตาย โอเค อันนี้เราพูดในเรื่องของการหา location ที่อยู่สถานที่บวกแล้ว เรา บอกวิธีเรื่องกล่องวิธีไว้กล่องแล้ว แต่ก่อนอื่นนะครับผม แรกๆเราไม่มี fame point อยู่แล้ว เพราะงั้นแล้ว ช่วงแรกนั้นเน้นหาของกับปั๊ม fame point ให้ได้เยอะที่สุด ตัดกิ่งไม้ตัดป่าอะไรก็ได้มันก็ได้ fame point เหมือนกัน หรือถ้าอยากให้ง่ายๆเลย สร้างอีเวนต์ขึ้นมานะฮะแล้วก็ไปยิงกับคนในอีเวนต์เป็นการฝึกฝีมือสำหรับผู้เล่นใหม่ฝึก skill การยิงฝึก skill การจุกนะครับผม แล้วก็ เราพอชนะเนี่ยเราก็จะได้ fame point มา 5 มา 10 แล้วแต่เซิร์ฟที่มันจะตั้งไว้ Easy as fuck dude ต่อไปสำหรับ PVP มันไม่ได้มีอะไรเยอะหรอก แค่เราต้องหาพุ่มใหญ่ๆหน่อย พุ่มใหญ่ๆนะครับสำหรับการซ่อนกล่องที่ใหญ่กว่า อย่างนี้ นี่คือพุ่มที่เราเอาไว้ใช้สำหรับ PVP เห็นไหมคุณเห็นอะไรในพุ่มไหม เห็นไม่เห็นใช่ไหม แต่ถ้าเดินเข้าไปใกล้ปุ๊บมันเป็นกล่องครับ มันเป็นกล่องไม้อย่างนี้ อันนี้เอาไว้สำหรับการที่ เราอยู่ในสนามรบ แล้ว เราขี้เกียจขนของกลับบ้าน เราจะหาพุ่มอย่างนี้นะครับ ผมจะหาพุ่มอย่างนี้ใหญ่ๆอย่างนี้ มันจะเป็นพุ่มใหญ่2อันติดกันอย่างนี้ ซึ่งถ้ามองจากด้านนี้มันไม่เนียนเพราะงั้นแล้วเราต้องหาทางที่อันผมจะเรียกตรงนี้ว่าด้านหน้า ทางที่ด้านหน้าอย่างเงี้ย หันไปทางอื่น อย่างทางโล่งๆตรงนู้น ให้ด้านหลังของพุ่มไม้อันเนี้ยหันเข้าไปทางสมรภูมิรบ เพราะว่า ถ้ายิงกันอ่ะคนไม่สังเกตอยู่แล้วเนี่ยสมมุติว่าถ้ามีคนยิงกันอยู่แบบบริเวณตรงนู้นหรือตรงนู้นตรงนู้นก็ได้ มันยิงกันอยู่ ไอ้ด้านหลังพุ่มเนี่ยมันหันหลังมาให้สมรภูมิรบ ซึ่งเราหันไปเราจะเจอด้านหลังของพุ่ม มัน มันต่อให้สังเกตดีนะ มันก็มองไม่ออกว่ามีกล่องเห็นไหมเพราะงั้นแล้วหาพุ่มที่หลังมันหันเข้าสมรภูมิและหน้าของมันหันไปทางที่คิดว่า ไม่มีคนผ่าน ซึ่งไอ้ตรงเนี้ยเราจะสร้างไว้ในเขตแดงหรือเขตเหลืองก็ได้ แล้วแต่คุณเลย แต่ว่ามันเนียนอยู่นะครับ แล้วก็ล็อกทองมาใส่ซะ แล้วก็อย่าพยายามวิ่งเข้าวิ่งออก แล้วก็อย่าพยายามเอาชุดส้ม มึงอย่าพยายามเอาชุดส้มมาถอดแถวๆนี้ คือคนมันจะรู้ เตียงให้สร้างห่างๆหน่อยอย่าง จะสร้างเตียงตรงนี้หรือตรงนู้นก็ได้ เพียงแค่เวลาที่คุณวิ่งมาถึงกล่องอะ ให้มันเร็วและสั้นที่สุด เอาของปุ๊บกดนอน รูดของรูดของรูดของ วิ่งเข้าไปบวกต่อ นี้สำหรับโซโล่ PVP ของผมสำหรับคนที่ขี้เกียจวิ่งกลับบ้านนะ เพราะว่าเราสร้าง เพราะส่วนใหญ่ผมสร้างอยู่ในเขตขอบขอบวงเหลืองอยู่แล้ว ขอบขอบวงเหลืองอยู่แล้ว ไอ้ตู้พวกเนี้ย มันเลยจะต้องอยู่ในพวกใกล้ๆวงแดง วงแดงพวกนี้ แล้วถ้าเกิดว่าสมมติเราไม่สร้างกล่องไว้เนี่ย เวลาเราบวกเสร็จของเต็มตัว ไม่ดิสรอคนน้อยแล้วค่อยเข้ามาใหม่ ก็ต้องทำกล่องไว้ แล้วเอาของมาใส่กล่องชั่วคราวแล้วไปบวกต่อ เรื่องของตู้นะครับผม เราควรจะเตรียมกระเป๋าฮาร์กิ้งไว้2ใบสำหรับการใส่อาวุธและเตรียมดิสออก ในกรณีฉุกเฉินที่ว่ามีคนมาเจอตู้เราแล้ว แต่ว่ามันเจอแล้วมันยังไม่มีที่งัด หรือยังทำลายกล่องเราไม่ได้ แล้วมันก็จะไปวิ่งหาอะไรมาปลดล็อกตู้เราในจังหวะนั้นฮาร์กิ้งที่เรากระเป๋าใหญ่ๆที่เราเตรียมอาวุธไว้ในนั้นน่ะสำหรับการขนย้ายหรือหลบหนี เอามาใส่ตัวเรา ถือไว้ในมือกับใส่หลังแล้วเรียบร้อยดิสออก เป็นการ save อาวุธเพราะเราขนกลับไม่ทันอยู่แล้ว save ไว้ก่อน ส่วนถ้ามันจะมางัด มันก็เอาปืนไปหมดก็จริงแต่เรายังเหลือในตัวอยู่กลับเข้ามาค่อยเอามายัดใหม่ก็ได้ เตรียมการไว้เสมอนะครับทางต้องมีทางหนีทีไล่อะเพราะว่าไอ้พวกอย่างเงี้ยอาจจะมีคนฟุกวิ่งมาแอบ แล้วเจอตู้เราพอดีอะไรก็เกิดขึ้นได้เพราะงั้นแล้ว การเตรียมการสำหรับการหลบหนี คือทางออกที่ดีที่สุด อย่างน้อยก็เป็นแผนสำรอง เตรียมมึงปักธงก็ได้ถ้าบางเซิร์ฟมันปักธงได้นะปักธงไว้เลย แล้วเอากับระเบิดเอาวางไว้บึ้มกล่องทิ้งด้วยก็ได้ สบายใจ จริงๆสาย home raid มันก็ไม่มีอะไรหรอกเอากล่อง ไว้ในพุ่มฝังดินรากไม้ แล้วก็อะไรอ่ะ ถ้ามีรถก็แค่หาพุ่มใหญ่ๆแต่ มันไอ้พุ่มใหญ่ๆแบบใหญ่พอใหญ่มากๆเนี่ย มันจะอยู่แถวๆ Z1 เนี่ยพวก Z พวกเมือง Z เนี่ย มันจะมีพุ่มที่โคตรใหญ่สำหรับการซ่อนรถ SUV หรือรถแทรกเตอร์อยู่ แต่ไอ้พวก A ถึง D เนี่ยมันไม่มีนะฮะหรืออาจจะมี แต่ผมไม่รู้แต่เขตที่ผมเล่นมันไม่มีพุ่มใหญ่ขนาดนั้น เพราะงั้นพวกเมือง Z จะมีพุ่มที่ใหญ่มากๆพอที่จะซ่อนพวก ATV กับรถตู้ได้อยู่ประมาณหนึ่งย้ำว่าประมาณหนึ่งแต่รถตู้ได้แต่ถ้าเป็น ATV อ่ะซ่อนได้มิดแน่นอนเพราะเคยลองมาแล้ว แล้วก็ถ้าเกิดว่าเวลาในกล่องจะหายนะครับผมกด F ค้างแล้วมากด Examine แล้วไงต่อวะ มันจะเป็นการยืดเวลาครับผมจำไม่ได้เหมือนกันแต่ว่าประมาณนี้หรือไม่ถ้าไม่เรื่องยากก็สร้างกล่องใหม่จบ และต่อไปนี้ผมจะพาทุกคนเข้าสู่การทัศนศึกษาเมืองที่บวกเป็นประจำมา ทัศนศึกษาบทเรียนต่อไปก็คือการ PVP ซึ่งถ้าเราไปในดินแดนที่เราจะไม่รู้จักเนี่ยมันไม่แปลกหรอกว่าเราวิ่งเข้าไปเราจะโดน snipe จากมุมตึกหรือบนซอกหรือภูเขาเนินเหวอะไรก็ได้ยิงเราตาย มันไม่แปลกเพราะว่าเรายังไม่รู้มุม เรายังไม่รู้ว่ามันยิงจากไหน เรายังไม่รู้ว่าตรงไหนซุ่มได้ ตรงไหนยิงมุมเล็กๆได้ เรายังไม่รู้ เพราะงั้นแล้วมาศึกษาก่อน จะมาดูใน single play หรือบินโดรนดูใน single play ก็ได้นะฮะ และตัวอย่างที่ผมจะยกมาก็คือ Airfield เจ้าเก่านะครับ เมืองที่ผมบวกเป็นร้อยๆชั่วโมง บวกบ่อยสุดแล้วในชีวิตเนี่ยไม่มีที่ไหนละ โอเค ถ้าเราอยากชนะศัตรูเนี่ยยิงแม่นอย่างเดียวมันไม่พอ แล้วก็ มึงวิ่งหนีเร็วอย่างเดียวไม่พอเหมือนกันนะฮะเพราะเราต้องรู้ด้วยว่าวิ่งยังไงให้ประหยัด stamina วิ่งยังไงให้หนีได้ไว ผมจะยกตัวอย่างสั้นๆเป็นตัวของ โกดังเก็บของก่อนแล้วกันโกดังเก็บของ ทางขึ้นแบบ default คืออะไรวะ default ทางขึ้นแบบดั้งเดิมมันจะมีบันไดตรงนี้ปีนขึ้นไปบนหลังคาสูงสุดได้ใช่ไหมอ่ะแต่ว่ามันมีวิธีที่เร็วกว่านั้น นั่นก็คือ เปิดประตูตรงนี้ ตอนแรกมันปิด เราแค่เปิด ประตูมันจะไปทางด้านหน้าของเรา เนี่ย เปิดปุ๊บมันจะเปิดไปด้านหน้าของเรา โอเค วิ่งมา ปีน ช้อยเฮียแล้ว fuck that โอเค มันสามารถปีนจากประตูตรงนี้ได้เลยนะครับ ไม่จำเป็นต้องวิ่งเข้าไปตรงบันไดกลางนะ นี่ปีนขึ้น ระหว่างปีนก็จะเสียวโดนยิงนิดนึงเนี่ย ไม่ต้องมาบันไดตรงนี้นะฮะ สามารถไปได้เร็วกว่า อ่ะ แล้วก็ถ้าอยากขึ้นแบบเร็วๆไม่ต้องปีนบันไดทำเหมือนกันครับ เปิดประตูเข้ามา มาอยู่ฝั่งนี้ แล้วกดเปิดประตูออก ประตูก็จะมาอยู่ฝั่งนี้พอดี แล้วก็ปีน ปุ๊บ แล้วก็จะมา ยืนอยู่บนหลังคา แต่ตรงนี้ต้องปีนขึ้นนะครับ แต่ เราสามารถมาได้เร็วกว่าคนที่ปีนบันไดปกติอีกนะฮะ เห็นได้ชัดว่าเรามาไวกว่า เทคนิคเล็กๆน้อยๆนะครับสำหรับคนที่ไม่อยากเสียเวลาหรือมีการดัก หรือถ้าเกิดว่ามีคนดักยิงเราจากด้านล่างนะครับ เราก็ไม่ต้องวิ่งผ่านบันไดใช่ไหมล่ะ เราก็ปีนขึ้นมาเลย ถ้าประตูมันเปิดออกมาข้างนอก เราก็ปีนขึ้นมาบนหลังคาตรงนี้ได้เลย แล้วก็สามารถดักยิงคนที่ อยู่ด้านหน้าเราได้นะครับ ดักยิงพวกชั้นล่างชั้น2อะไรพวกนี้ดักยิงได้หมดเลย จากมุมบนนี้ เห็นไหมครับ เราไม่จำเป็นต้องวิ่งไปชาร์จเขาก็ได้นะ แค่ ทำให้เขาไม่รู้ตัวก่อน อย่าให้เขารู้ตัวนะ เพราะว่าถ้ารู้ตัวว่าเราอยู่ตรงนี้หรือว่าเราอยู่ในโกดังเนี่ย พยายามทำให้มันไม่รู้ตัวพอจบ easy เนี่ย ถ้าสมมติศัตรูไม่รู้ตัวปุ๊บ พยายามส่อง เราเลื่อน กด control แล้วก็เลื่อน looking จะเป็น step ในการค่อยๆนั่งค่อยๆยืนย่อตัวได้โยกหัวขึ้นประมาณนี้ ถ้ามันมองไม่เห็นปุ๊บค่อยๆส่อง ค่อยๆส่อง ถ้ามันเคลื่อนตัว เพราะว่าพวกนี้มันถ้ามันคิดว่าไม่มีคนมันก็จะลดการ์ดของตัวเอง แล้วมันจะเดินฟาร์มแบบชิวๆให้เราดัก เข้าจนกว่าจะเข้ามุม ที่เรายิงได้ หรือมุมที่อาวุธของเราจะแรงพอที่จะกำราบศัตรูภายในแม็กเดียวได้ เราถึงค่อยทำการโจมตีนะ อย่างถ้ามันมา ถ้าผมเป็นปืนพก ผมอาจจะรอให้แม่งมาถึงตรงนี้ก่อนค่อยยิง มาถึงตรงนี้ก่อนค่อยยิง หรือตรงนั้นก่อนค่อยยิง แต่ถ้าเป็น AK A16 เนี่ย ถ้ามันเปิดประตูมาเดินนอกๆได้ๆยิงเลยก็ได้ครับมันชิลมากอัตราการชนะเนี่ยแม่ง50เลยนะถ้าเกิดว่าเรากับมันมีแค่1 ต่อ 1เพราะงั้นแล้ว เราจะไม่วิ่งบวกตรงหน้าแน่เพราะว่าถ้าตายไม่มีใครช่วยเราเก็บของและไม่มีใครชุบเราได้เพราะงั้นการที่เอาชนะศัตรูได้โดยที่ศัตรูไม่เห็นเราและไม่รู้ตัวจะดีที่สุดนะครับผม เพราะงั้นนี่จะเป็นสาเหตุว่าทำไมผมถึงไม่ค่อยจะวิ่งยิงกับใครแล้วผมจะใช้เทคนิคโดยการ stealth kill ซะมากกว่าเพราะ เรามาเอาของจำไว้ในหัวนะครับว่าถ้าเล่นเซิร์ฟ survival นะเรามาแค่เอาของเราไม่ได้มาชนะเป็นที่หนึ่งแล้วเราได้เงินพันล้านไม่ใช่นะ เรามายิงเขาตายเพื่อเอาของเพราะงั้นการที่ทำให้เราเสี่ยงตายน้อยที่สุดเป็นอะไรที่ดีที่สุด จริงๆแล้วมันก็ไม่ได้มีอะไรมากหรอกครับสำหรับสายโซโล่นะครับแค่เราต้องเล่นให้ระมัดระวังมากกว่าคนปกติ ที่มีคนเล่นด้วยประมาณหนึ่งและเราต้องฝึก skill play ให้สูงกว่าคนปกติที่เล่นกับเพื่อนด้วยประมาณหนึ่งเพราะว่าถ้าเราสู้กับคนเยอะเรายิ่งต้องใช้ skill ในการเล่นและ movement ที่ดีนะฮะ และที่ผมบอกไปเรื่อง trick การปีนอะไรพวกนี้มันเป็นของที่ basic มากๆทุกคนที่เล่น SCUM มามากกว่า เดือนมากกว่าอาทิตย์เนี่ยจะรู้ดีอยู่แล้วยิ่งเล่นกับทีมยิ่งพัฒนาเร็วและใครที่เล่นกับทีมมาก่อนเนี่ยผมบอกเลยว่า จะเก่งขึ้นเป็นทวีคูณเลยเพราะว่ามีเพื่อนช่วยสอนนู่นนี่นั่นให้ส่วนผมอาจจะบอกวิธีอะไรไม่ได้เยอะหรือไม่ได้อะไรมากแต่ทั้งหมดก็เป็นวิธีที่ผมใช้ในการเอาตัวรอดตอนเล่นคนเดียวแบบโซโล่และไม่มีบ้านนะฮะจำไว้ให้ดีนะครับผมหา position หรือตำแหน่งที่คุณต้องการจะอยู่ให้ดีที่สุดและศึกษาเมืองที่คุณบวกบ่อยที่สุดให้เป็นประโยชน์เพราะมันอาจจะ save ชีวิตคุณได้และ fame point คุณด้วยและปืนคุณอาจจะเต็มคลังอีกด้วยขอบคุณมากที่รับชมครับเราฟันดีและที่สวัสดีแล้วทุกคนผม fuck you baby เจ็บคอเยี่ยมไม่รู้กลัวอธิบายอะไรอยากจะพูดหยาบอยู่นะแต่แบบมันจริงจังไงแต่ก็จริงจังแล้วมันกลัวง่วงกัน <laughs> เอาเป็นว่าในคลิปหน้าจะเป็นอะไรช่างแม่งไอ้เหี้ยบอกลาละ